ข้านึกได้แล้ว เมื่อกี้ที่คุณชายพูด อดีตประมุขให้ฝึกหทัยสูตรละลายหิมะในช่วงที่หนาวจัด ข้าคิดว่า เขาอยากให้ท่านลงแรงน้อยแต่ได้ผลคุ้มหรือเปล่า ข้าไม่กล้าเดาความคิดของอดีตประมุข แต่เคยได้ยินแม่บุญธรรมจัวเหมยพูดว่า วิชาหยางวิสุทธิ์ต้องฝึกในที่ที่หนาวที่สุด ส่วนพลังหยินวิสุทธิ์ ก็ควรให้ร่างกายอยู่ในที่ร้อนจัด
เรื่องนี้ข้าเพิ่งเคยจะได้ยินน่ะ
ตอนนั้นข้าก็ไม่เข้าใจ แม่บุญธรรมอธิบายว่า คนธรรมดาที่ไม่มีวรยุทธ์ เมื่อพบกับความหนาว ก็อดกระโดดโลดเต้นไม่ได้ ให้ร่างกายมีความอบอุ่นมีเหงื่อออกต้านความหนาว แต่คนที่มีกำลังภายใน ร่างกายจะเร่งให้กำลังภายในหมุนเวียนโดยไม่รู้ตัว เพื่อต้านความหนาว เมื่อสั่งสมนานวัน พลังก็จะเพิ่มขึ้นเอง
แบบนี้แสดงว่าการแช่อ่างน้ำแข็งของข้า ช่วยให้ผ่านด่านสาเหมันได้นะสิ
อีกไม่กี่วัน คุณชายก็ต้องเดินทางอีก อาศัยแค่ความเย็นจากน้ำแข็ง เกรงว่าจะไม่พอ
งั้นข้า นอนในทะเลสาบลานตำหนักหิมะเลยเป็นไง แค่จะทำให้บรรยากาศดีขึ้นน่ะ
น้ำเย็นเป็นความเย็นนอกร่างกาย เป็นพลังน้อยนิด แค่ไม่กี่วัน ไม่มีทางทำให้กำลังภายในก้าวหน้าเร็ว
ความเย็นนอกร่างกายเหรอ งั้นทำยังไง ให้เคี้ยวน้ำแข็งแล้วก็กลืนลงท้องเหรอ?